เป็นไงเมื่อวานมีการเชิญทางผู้แทนสถานทูตต่างๆไล่ดูนี่นับสิบประเทศนะฮะถ้าเรามาคุยกันอันนี้เน้นเรื่องของแก๊งคอลเซ็นเตอร์เป็นหลักเลยไหมฮะหรือว่ามีอาชญากรรมอื่นๆร่วมด้วย
ครับ เอ่อเป็นเรื่องของแก๊งคอลเซ็นเตอร์เป็นหลักครับ
อย่างหลายประเทศอย่างผมยกตัวอย่างศรีลังกาแทนซาเนียหรือแม้กระทั่งโมร็อกโกพวกนี้มีปัญหาคอลเซ็นเตอร์หมดเลยเหรอครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ
ท่านท่านลองเล่าให้ฟังหน่อยเมื่อวานมีการพูดคุยแล้วปัญหาที่เจอคล้ายกันไหมที่สำคัญฐานที่ตั้งของ
มีเออ ยังไงบ้าง
คอลเซ็นเตอร์ ที่เป็นหลอกอย่างแทนซาเนียโอ้อยู่ไกลนะโมร็อกโกอยู่ไกลนะเขาอยู่ในเพื่อนบ้านเราเหมือนเราไหมที่เจอปัญหาท่านเล่าให้ฟังหน่อยฮะ
ค่ะ
เอ่อที่ที่เราเชิญมาทั้งหมดเป็นกลุ่มประเทศที่มีคนของเขาถูกหลอกไปอยู่ที่เอ่อแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในประเทศเพื่อนบ้านของเราฝั่งข้ามแม่สอดนะครับ
อ๋
เราก็เชิญมาเพราะ
อันนี้คือไปทำงาน
อ
ว่าเขาเขาเองเนี่ยถูกหลอกมาเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าจะใช้เส้นทางไทยเป็นเส้นทางผ่านนะครับ
หรือว่าไปอะไร
ครับ
ค่ะ
อ่าเขาอาจจะบินตรงไปที่เมืองหลวงเลยแล้วก็เดินทางมาหรือใช้เส้นทางอื่นในการเข้าไปในพื้นที่แต่เนื่องจากว่าคนกลุ่มเนี้ยเขา เขาก็มีปัญหาในการ ช่วยเหลือติดตาม คนของเขาให้ออกจาก แก๊งคอลเซ็นเตอร์ออกมาเนื่องจากระยะทางที่ไกลการใช้ การประสานงานหรือการช่วยเหลือต่างๆเนี่ยทำได้ยาก
ครับ
เขาก็เลยมาพูดคุยกับเราเราก็เลยมีการเชิญกันมาคุย กันประเด็นที่ว่าในเรื่องของการช่วยเหลือกลุ่มคนเหล่านี้จะต้องทำยังไงผมคิดว่า ในในหลักอันหนึ่งที่เราจะใช้เมื่อวานนี้ผมก็เชิญ ยู เอ็น โอ ดี ซี มา
ครับ
ของขององค์กรสหประชาชาติซึ่งดูเรื่องพวกนี้โดยตรง
อืม
แล้วก็ทางกระทรวงการต่างประเทศก็มาคือผมผมในฐานะหนึ่งเนี่ยผมเป็นหัวหน้า Task Force ของ ยู เอ็น โอ ดี ซี ในในภูมิภาค
ค่ะ
ในเรื่องของการแก้ไขปัญหาเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์กับ การค้ามนุษย์
ครับ
ก็เชิญมาแล้วเราก็คงจะ ใช้ มาตรการ ของระดับประเทศของระดับนานาชาติ ในการเข้าไปช่วยเหลือกลุ่มคนเหล่านี้นะครับ
อืม
โดยที่ประเทศต่างๆเนี่ยเขาก็ดีใจมากที่เราจะเป็นตัวขับเคลื่อนให้เพราะเขาเองก็พยายามประสานติดต่อมาโดยตลอดแต่ก็ มีปัญหามาโดยตลอดรวมทั้งคนของเขาก็ยังถูกหลอก มาจากประเทศต้นทางแล้วก็เดินทางมา มาอยู่ในแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นประเด็นแรกที่เราพูดคุยกันครับ
ครับโอ้เท่ากับว่าถ้าเราเห็นแค่ว่าเรานึกว่ามีแค่กลุ่มจีนเทาหรือว่าคนไทยแล้วก็มาเลเซียหรือแถวแถวบ้านเราเท่านั้นที่ถูกหลอกไปเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ไม่ใช่เลยคนละทวีปอีกขั้วโลกหนึ่งก็โดนหลอกมาเช่นกัน
ใช่ครับ
โอ้
นอกจากฝั่งเมียวดีแล้วเนี่ยก็จะมีฝั่ง ทางทางสามเหลี่ยมทองคำ
ครับ
อืมเชียงราย
ถ้าเท่ากับการหลอกมาแบบนี้คือหลอกมาทำงานเพื่อโทรกลับไปหลอกพลเมืองของของเอ่อของประเทศตัวเองเหรอฮะ
ของประเทศนั้นหรือว่ายังไงคะ
ถูกต้องครับ
โอ้แต่ว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์ไม่ได้มีแค่แถวนี้เนาะ
โอ้ไม่ได้หลอกแค่บ้านเราเหรอคะหมายถึงหลอกยาวไปถึงแทนซาเนียอะไรทางนู้นเลยเหรอคะ
เออ โอ้มันไกลมากนะโมร็อกโกอย่างนั้นน่ะ
ทั่วโลกเลยครับ
โอ
โอ้โหท่านครั้บผมถามนิดนึงแล้วจุดเริ่มต้นก่อนหน้าเนี่ยทำไมเราไม่เคยผมไม่เคยเห็นภาพในของการยกระดับนานาชาติมาคุยกันเป็นสิบสิบประเทศแบบนี้เรื่องของแก๊งคอลเซ็นเตอร์มันจุดเริ่มต้นมาจากกรณีคุณหวังชิงชิงไหมที่ว่าถูกหลอกมาทำให้ชาติอื่นเห็นข่าวนี้ใหญ่โตแล้วก็มองว่าเฮ้ยไทยน่าจะช่วยพลเมืองเขาที่โดนหลอกมาได้ไม่รู้มันเกี่ยวกันไหมฮะ
คือผมที่ผ่านมาเราก็มีการช่วยเหลือเขามาโดยตลอดนะครับแต่ไม่ได้ไม่ได้เป็นข่าวออกมาเป็นลักษณะนี้
อืม อ๋อ
แต่ว่าในครั้งนี้เนื่องจากว่าผมเองเนี่ยพอทาง ยู เอ็น โอ ดี ซี เขาให้ให้ผมมาเป็นหัวหน้าเรื่องนี้ Task Force เรื่องนี้ ผมก็เลยใช้บทบาทตัวนี้ในการดึง ตัวของประเทศต่างๆเข้ามาแล้วก็ใช้ทาง
อืม
ยู เอ็น เข้ามาช่วยในการขับเคลื่อน
ครับ
ซึ่งแต่เดิมเนี่ยเราไม่มีกลไกตัวนี้ขึ้นมา
อ่าระหว่างประเทศหรือว่า
ในการช่วยเหลือใช่ครับ
ตัวกลางครับ
ใช่ครับใช่ครับอันนี้เรายังไม่มีอันนี้เราจะใช้กลไกของ ยู เอ็น เข้ามาช่วย
โอ้โอ้ท่านครับพอจะยกให้ฟังได้ไหมว่าอะอย่างแทนซาเนียโมร็อกโกอ่ะเอาประเทศไกลๆเนี่ยเนาะ เขาเขามีพลเมืองโดนหลอกมามีตัวเลขให้เราในการช่วยติดตามตามหาและช่วยเหลือออกมาไหมฮะ
เอ่อตัวเลขที่เอ่อผมขออนุญาตยกตัวอย่างเคนยาดีกว่าครับ
อ่าได้ฮะ
โอ้โหซึ่งไกลมาก
เคนยาเนี่ยบอกว่ามีคนของเขาติดอยู่ประมาณสักร้อยคน
โอ้
อยู่ใน
ฝั่งไหนฮะ
อยู่ฝั่งเอ่อเมียวอยู่ฝั่งตรงข้ามแม่สอดครับ
อ่ะเล่านิดนึงครับว่าว่าติดว่าร้อยคนแบบว่าพวกนี้โดนหลอกมาหรือสมัครใจมาแล้วมาเป็นคอลเซ็นเตอร์มาเป็นสายอะไรยังไงฮะ
เขาบอกแค่ว่าพวกที่มีความประสงค์จะให้ช่วยเหลือกลับบ้าน
อ๋อณตอนนี้
อยู่ประมาณร้อยคน
แจ้งข้อมูลแค่ว่ากลุ่มคนเคนยาประมาณร้อยคน
ครับ
อยากกลับบ้านหลังจากที่อยู่ในขบวนการนี้แต่ว่าตอนมาสมัครใจไม่สมัครใจอะไรเนี่ยยังยังไม่มีข้อมูลในจุดนั้นถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับ
โอ้แล้วเราจะยังไงอ่ะนับจากจุดนี้เอาเคนยาก็ได้ฮะเราจะจะไปต่อยังไงฮะอย่างนี้
ค่ะ
เดี๋ยวเราคงต้องมาคุยรายละเอียดก่อนครับว่าที่ที่ขอความช่วยเหลือในรายละเอียดเป็นอย่างไร
โอ
แล้วอยู่ที่ไหนกันอยู่ในที่เดียวกันไหมอยู่ตรงจุดไหนของฝั่งตรงข้ามหรือฝั่งตรงสามเหลี่ยมทองคำ
้ โอ
ผม้ก็เชื่อว่าเดี๋ยวฝั่งกัมพูชาก็มีด้วยครับฝั่งทางประเทศกัมพูชาก็น่าจะมี
โอ้ นี่ถ้ากลับมาเป็นสหชาติคอลเซ็นเตอร์เลยนะฮะท่าน
ใช่ครับในข้อเท็จจริงเนี่ยแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยหลอกคนทั่วโลกครับ ไม่ได้หลอกเฉพาะคนไทยหรือคนจีน
อืม
โอ้
มีทุกมีทุกชาติครับญี่ปุ่นก็มี
ท่านทางนั้นถามดีเดบอสเป็นจีนเทาหลักๆถูกไหมเท่ากับเป็นจีนเป็นตัวการใหญ่ถูกไหมจีนเทา
ค่ะ
ในข้อมูลที่เรามีเป็นจีนเทา
ค่ะ อันนี้คือถามนิดนึงว่า อันนี้คือยอดที่เราได้เนี่ยเป็นยอดจริงหรือมีนอกเหนือจากที่โดนหลอกแล้วยังติดต่อไม่ได้อะไรมีไหมคะ
ยอดตัวนี้เรายังไม่มีครับ เดี๋ยวคงต้องเป็นเรื่องการลงในรายละเอียดกันอีกครั้งหนึ่งครับ
อืม โอ้โอ้แสดงว่าอะถ้าผมฟังแบบนี้ก็อนุมานได้ว่านานาชาติที่เป็นปัญหาเรื่องของพลเมืองมาติดอยู่ที่แก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยก็หวังให้เราเป็นตัวกลางแล้วก็ดำเนินการกับไม่ว่าจะเป็นเมียนมากัมพูชาหรือลาวที่มีฐานพวกนี้อยู่หรือว่าชนกลุ่มน้อยช่วยไทยช่วยขับเคลื่อนแบบนั้นถูกไหมฮะ
อืม
ถูกต้องครับ
โอ้โห
ต้องครับ
กลายเป็นภาระไหมฮะอย่างนี้อ่ะถ้ามองจริงๆเอาพูดตามตรงเอาถามก็ตรง
ก็เป็นนั่นแหละ <chuckles>
ผมเป็นเรื่องที่ผมส่วนตัวผมเองอยากทำ
ๆอ่า
อ่า
เพราะผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ผมว่าเป็นเรื่องที่ทรมานจิตใจความรู้สึกของคนทั่วไปนะครับ
ค่ะ
อืม
ที่เห็นคนที่ไปถูก บังคับถูกกักขังลักษณะนั้น
ครับ
ผมว่ามันเป็นมันเป็นหน้าที่ของตำรวจอยู่แล้วผมว่า
อืม
ผมว่าโดยโดยหลักการเนี่ยตำรวจทั่วโลกก็คงคิดคล้ายๆกันถ้าเรารู้เราก็จะช่วย
ค่ะ
อืม
อ่าเพราะว่าจริงๆแล้วเราไม่มีพันธะหรือความผูกพันอะไรที่เราต้องทำ
ครับ
อ่าแต่ที่เราทำก็เพราะว่าเราผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ควรจะต้องทำมันเป็นเรื่อง
มนุษยชาติถูกไหมฮะ
เป็นเรื่องเป็นเรื่องของมนุษยธรรมของคนครับ
อืมถ้าตะกี้ท่านยกว่าจะมี ยู เอ็น โอ ดี ซี มาเป็นตัวกลางในการช่วยขับเคลื่อนถูกไหมฮะรอบนี้
ใช่ครับเพราะว่าผมผมในฐานะที่เป็นหัวหน้า task force ของเขาเนี่ย
อืม
เขาก็จะช่วยในเรื่องของการเป็นตัวเป็น backup ให้เรา
อ่า
ผมก็จะใช้กลไกของ ยู เอ็น โอ ดี ซี เนี่ยในการขับเคลื่อน เรื่องของการ ช่วยเหลือผู้ที่ถูก กักขังอยู่ข้างในครับ
ตรงนี้ยังไงพออธิบายบทบาทหรือว่าภาพที่มันจะต้องขยายต่อไปในเส้นทางการช่วยเหลือตรงนี้ยังไงฮะท่านครับ
ก็ผมคิดว่าเราเวลาเราแจ้งไปทางประเทศต้นทางประเทศปลายทางที่มีพื้นที่ตั้งอยู่แก๊งคอลเซ็นเตอร์เราอาจเราก็จะใช้ผ่าน โครงสร้างของ ยู เอ็น โอ ดี ซี โครงสร้างโครงสร้างของสหประชาชาติเข้าไปครับ ไม่ใช่โครงสร้างของประเทศไทย
อ๋อ อ่าคือใช้
กระบวนการหนังสือเวลาหนังสือผมเซ็นเนี่ยหัวหัวจะหัวจะเป็นหัวของ ยู เอ็น โอ ดี ซี
อืม
ค่ะ
ไม่ใช่หัวไทยแลนด์แล้ว
ไม่ใช่หัวไทยแลนด์แล้วมันระดับเออ
ไม่ใช่หัวสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับใช่ครับ
อ๋อเท่ากับว่ามันเป็นปัญหาของโลกแล้วถูกยกไปอย่างนั้น
อืม
ใช่ครับ
ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
ไม่ใช่ปัญหาแค่ประเทศไทยหรือบางประเทศแล้ว
ใช่ครับ
แล้วศูนย์ปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์นานาชาติตรงนี้เนี่ยตั้งหรือยังแล้วใครจะเป็น head ที่จะขับเคลื่อนนะฮะท่าน
เอ่อเราตั้งเป็นศูนย์ประสานงานระหว่างประเทศครับในการแลกเปลี่ยนข้อมูล
อืม
ในการแลกเปลี่ยนแลกเปลี่ยนข้อมูลซึ่งกันและกันนะครับเป็นประเด็นเรื่องพวกนี้แล้วก็ในเรื่องของการเป็นจุดคอนแทค
ค่ะ
เวลาเราพบ
อืม
คนต่างชาติหรือนักท่องเที่ยวในประเทศนั้นเนี่ยจะเข้าไปในพื้นที่อย่างเช่นอำเภอแม่สอดก็จะมี
ค่ะ
อืม
การประสานให้คุยสถานทูต ไอ้กระบวนการตรงนี้เราเริ่มนะครับ
อ๋อ
โดยที่ผมให้ทางกองการต่างประเทศของสำนักงานแห่งชาติเป็น
อืม
เป็นแกนเนื่องจากว่าเขามีเครือข่ายของสถานทูตต่างๆอยู่แล้ว ก็จะเป็นแกนในการติดต่อทั้งหมด
ค่ะ
อ๋อ
ครับ
แสดงว่าไปถูกต้องถูกไหมคะไม่ได้ไม่ได้ไปช่องทางธรรมชาติถูกไหมคะท่าน ท่านรอง
เอ่อพวกพวกนี้ผมเชื่อว่า ส่วนหนึ่งต้องไปจากช่องทางธรรมชาติครับ
อืมนั่นน่ะสิ
อื
มันจะยากตรงนี้ในการตรวจสอบเลยฮะ
ม
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อ ท่านฮะแสดงว่าการช่วยเหลือต่อไปต้องถูกจัดหมวดหมู่ก็แบ่งเป็นแต่ละชาติว่ามีปัญหาอย่างไรพลเมืองเท่าไหร่น่าจะอยู่ฝั่งไหนถูกไหมฮะ
อืม
ใช่
แต่แต่
อันนี้จะรวมจะรวมถึงคนไทยด้วยนะครับ จะไม่ได้เฉพาะต่างชาติอย่างเดียวฮะ
อ่าเข้าใจครับ เข้าใจครับคนไทยนี่สำคัญสุดเลยเพราะว่าเป็นปัญหา
ครับ
สำหรับเรามากแต่ประเด็นคือถ้าฟังดูข้อมูลเขาก็ยังบอกอะไรเราไม่หมดไหมเพราะว่าเราถามอย่างผมถามว่าร้อยคนเนี่ยสมัครใจไม่สมัครใจเขาก็ยังไม่ได้ให้ข้อมูลมาถูกไหมฮะหรือว่าทางต้นทางประเทศเขาก็ไม่มีข้อมูลในส่วนนี้เหมือนกันว่าพลเมืองเขาสมัครใจมาไหมหรือว่าโดนหลอกมาลักษณะไหน
คือ คดีอย่างนี้เนี่ยเราต้อง classify ในลักษณะที่ว่าทุกคนถูก ถูกหลอกไปก่อน
ถูกหลอกก่อนอืม
เป็นเหยื่อถูกไหมฮะ
เป็นเหยื่อก่อน เสร็จแล้วเราก็เข้าไปช่วย
อืม
พอช่วยออกมาปั๊บเนี่ยต้องเข้ากระบวนการคัดกรอง เอ็น ไอ เอ็ม คัดแยกเหยื่อกระบวนการเนี่ยก็จะเป็นกระบวนการตรวจสอบว่า
อ๋อ
พวกนี้พวกกลุ่มคนเหล่านี้เป็นเหยื่อการค้ามนุษย์หรือไม่ครับ
เออ ท่านฮะถามขอถามความเยอะนิดนึงนะฮะว่าแล้วงบประมาณล่ะเพราะว่าถ้าช่วยคนไทยก็เข้าใจได้งบประมาณไทยแต่บางทีต้องไปช่วยสหประชาชาติอย่างเนี้ยไม่รู้ว่าแต่ละชาติหนุนงบประมาณเราด้วยไหมฮะ
เออ
ใช่ครับ ถ้าเกิดการเอ่อ ถ้าเกิดในการทำงานเนี่ย เราเราคงไม่ได้คิดเรื่องงบประมาณ
ครับ
ทาง ยู เอ็น โอ ดี ซี ก็ support เราเรื่องของ เอ่องบประมาณเรื่องของเรื่องของเครื่องมือ ต่างๆ อันนี้ยูเอ็น
ครับ
โอ ดี ซี ก็จะ support เรา แต่ว่าในเรื่องของการส่งตัวกลับอะไรพวกนี้ก็เป็นหน้าที่ของประเทศต้นทางที่จะต้อง ออกเป็นค่าใช้จ่ายงบประมาณซึ่งตรงนี้จะเป็นงบประมาณก้อนใหญ่
อืม อ๋อแสดงว่าการประติดต่อประสานงานค่าโทรศัพท์ค่าแฟกซ์อะไรเนี่ย ยู เอ็น โอ ดี ซี ก็ก็ support ในส่วนนี้ที่มี
ครับ
head อยู่ที่ไทยแลนด์ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติถูกไหมครับ
ครับ ใช่ครับ
ถ้าถ้าสหภาพเมียนมาเป็นสมาชิก ยู เอ็น โอ ดี ซี ไหมฮะ
เป็น เป็นครับ
เป็นอยู่แต่พวกรัฐกะเหรี่ยงรัฐชนกลุ่มน้อยต่างๆที่มันมีฐานมันอยู่ตรงนั้นเนี่ยเขาเขาเขาก็ไม่น่าจะเป็นไหมฮะ
อืม นั่นน่ะดิ
ไม่ได้เป็นครับยู
นั่นน่ะแล้ว
เอ็น โอ ดียู
แล้วค่าใช้จ่ายใครจะจ่าย
เอ็น โอ ดีซี เนี่ยเป็น เป็นสำนักงานในสังกัดของ United Nations คือสหประชาชาติที่ดูแลเรื่องนี้เรื่องของ
อ๋อ
Cyber Crime กับ Human Trafficking เอ่อ พวกนี้จะ ประเทศต่างๆที่อยู่ใน ยู เอ็น ก็ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ประเทศประมาณนี้นะครับ
ครับ
ผมไม่จับตัวเลขไม่ชัด
ครับ
ค่ะ
ก็จะเป็น เป็นประเทศที่เรายอมรับว่าเป็นประเทศ แต่อย่างพวกกะเหรี่ยงชนกลุ่มน้อยมีมันยังไม่มีการยอมรับว่าเป็นประเทศครับ
อ่า นั่นแหละฮะตะกี้คำถามตะกี้คือแค่ปูถามแต่ว่าจะถามต่อว่าแล้วชนพวกนี้ไม่ถูกยอมรับแล้วเขาจะให้ความร่วมมือกับ ยู เอ็น โอ ดี ซี เหรอฮะ
ตรงนี้เราคงจะต้องมาดูเรื่อง process อะไรเราดูเรื่องรายละเอียดครับ
อืม
ว่าวิธีการวิธีการจะทำอย่างไรในเรื่องของการให้เขาให้ความร่วมมือกับเรา
อืมอาจต้องใช้
แต่ว่า แต่ว่าอาชญากรรมที่เป็นเรื่องของการค้ามนุษย์มันเป็นอาชญากรรมที่เป็นมาตรฐานทั่วโลกนะครับ
ครับ
และถือว่าเป็นเรื่องสำคัญที่ประเทศไหนในโลกนี้ไม่สามารถไม่ว่าใครก็ตามไม่สามารถที่ก่ออาชญากรรมประเภทนี้ได้
อืม
ไม่ว่าที่ไหนของโลกนะครับ
ยู เอ็น โอ ดี ซี มีอำนาจจะไปบีบบังคับอ่ะขออภัยนะฮะแบบประเทศเพื่อนบ้านเราเพื่อให้ดำเนินการกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ช่วยเหลือคนออกมาได้ขนาดนั้นไหมครับบทบาทของ ยู เอ็น โอ ดี ซี ที่ไปดำเนินการได้ฮะ
ก็ผมผมเชื่อว่าบทบาทของ ยู เอ็น โอ ดี ซี ก็ก็ก็จะมีบทบาทที่มีความมีผลกระทบต่อของประเทศต่างๆทั่วโลกนะครับ
อ๋อ
เพราะว่าทั่วโลกเป็นสมาชิกก็จะมีเรื่องของสัญญาข้อตกลงระหว่างกันนะครับในเรื่องประเด็นต่างๆถ้าใครไม่ปฏิบัติตามก็จะมีบทลงโทษแซงชั่นอะไรก็แล้วแต่ก็จะมีกระบวนการ
ครับ อ๋อ มีอยู่ในรายชื่อผู้ที่มาเมื่อวานมีสหรัฐมาด้วยถูกไหมฮะ
มีด้วยครับ
สหรัฐนี่เยอะไหมฮะพลเมืองเขาที่ถูกมาเป็นคอลเซ็นเตอร์
อืม
สหรัฐสหรัฐไม่มีถูกหลอกครับเพียงแต่ว่าเขามาสังเกตการณ์
อืม อ๋อ
อ๋อ
เมื่อวานประเทศจีนก็มาครับ
โอ้
ค่ะ
เออท่านครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาทางจีนค่อนข้างจะเคลื่อนไหวหนักมากที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินี่มี
เรื่องนี้เออ
เข้าออกกันเยอะเลยเหมือนจีนจะลุกมาเป็นหัวหอกเลยไหมฮะในการดำเนินการแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในเพื่อนบ้านเรา
ไม่นะครับผมคิดว่าจีนมาขอความร่วมมือกับเราให้ช่วยเหลือสนับสนุนในการทำงานของเขามากกว่าครับเพราะว่าคือประเด็นเนี่ยสิ่งที่ยากสำหรับประเทศต่างๆทั่วโลกเนี่ยเพราะว่าเขาไม่มีประเทศอยู่ติดกับที่ตั้งแก๊งคอลเซ็นเตอร์
อ๋อ อ๋อ
อ่า
มันทำให้การส่งกำลังหรือการติดตามหรือการแก้ไขปัญหามันทำได้ยากครับ
อู้แต่
ค่ะ
ตอนนี้สิ่งที่
เราจะ ครับครับเชิญฮะ
การการจะใช้กำลังคนเข้ามาติดตามสืบสวนหรือตรวจสอบข้อเท็จจริงก็ทำได้ยากในประเทศต่างๆแล้วก็ต้องการให้เราช่วยเหลือสนับสนุนเรื่องการทำงานร่วมกันแต่
ค่ะ
อู้แต่
ทุกประเทศทั่วโลกก็จะอยากให้เราช่วยเหลือลักษณะนี้ครับถ้าเกิดเห็นปัญหาอยู่ในแนวชายแดน
อู้แต่เราเห็นคนจีนเข้าไปทำธุรกิจในลาวหรือในกัมพูชาค่อนข้างเยอะมากเลยนะฮะที่มาอย่างถูกต้องอะนะฮะท่านแต่พอมาเรื่องนี้กลับมา
พอมาผิดกฎหมายนี่มาชายแดนบ้านเรา
เอ่อมาขอให้ไทยช่วยนิดนึงตรงนี้มันยังไงอะฮะ
มันมันเป็นมิติของการบังคับใช้กฎหมายครับ
อื
ค่ะ
ไม่ได้เหมือนเรื่องการทำธุรกิจ
ม อืม
อืม
มันก็ยังมีข้อจำกัดเรื่องกฎหมายระหว่างประเทศด้วยครับอันนี้เรา
อืม อ๋อ
ซึ่งซึ่งปกติเนี่ยผมยกตัวอย่างอย่างญี่ปุ่นเขาก็มาให้เราช่วยในการทำงานหลายๆเรื่อง
ค่ะ
จริง อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
ค่ะจุด
เขาให้เงินเราด้วยไหมฮะอย่างจีนที่มาขอให้ไทยช่วยที่เขาหนุนงบประมาณไหมฮะ
ยังยังไม่มีครับ
ค่ะจุดไหนที่
แต่เราก็ มันก็เหมือนกับเอ่อ
ค่ะ
bilateral ครับเป็นอะไรที่บางทีเราก็ขอให้เขาช่วยเหมือนกันเวลาคนไทย
อ่าความร่วมมือทวิภาคี อืม
หนีไปที่ประเทศจีนหรือไปก่ออาชญากรรมที่ประเทศจีนเนี่ยเป็นต้นครับ
ค่ะจุดไหนชายแดนฟากไหนคะที่รู้สึกว่าแบบมีเยอะอะค่ะที่ที่ถูกหลอกไปอะค่ะ
ผมว่าทางตอนนี้ทางฝั่ง ตรงข้ามแม่สอดเนี่ยน่าจะหนักสุดสำหรับ
อืม
มีประเทศต่างๆทั่วโลกนะครับที่ค่อนข้าง รุนแรง แต่ฝั่งที่อยู่ตรงข้ามกับทางอรัญประเทศจันทบุรี
อืม
ค่ะ
เอ่อเป็นเป็นจุดที่คนไทย จะเยอะจะเยอะมากที่สุด
ครับ
แต่ก็จะมีประเทศต่างๆด้วยแต่
อืม
ก็ยังไม่เท่ากับทางฝั่งตรงข้ามแม่สอด
อืมอืม
ส่วนฝั่งตรงสามเหลี่ยมทองคำ เอ่อเป็นจุดที่ผมคิดว่ายังเป็นจุดที่เบาบางเพราะว่าทางประเทศลาวเนี่ยให้ความสำคัญในเรื่องของการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้มากนะครับ
ครับครับ เอ๊ะท่านฮะขอขอถามเพิ่มอีกสักนิดหนึ่งเรื่องของ internet banking ที่มีมาตรการออกมากับแบงก์ล่าสุดเรื่องของบัญชีม้าตรงนี้อธิบายให้ฟังหน่อยสิครับว่ากระบวนการมันจะเป็นยังไงอะฮะท่านแล้วเริ่มเริ่มแล้วใช่ไหมหนึ่งกุมภาพันธ์นี้คือวันนี้
รายรายละเอียดผมยังไม่ได้ดู
ครับครับ
อย่างอย่างชัดเจนนะครับแต่คร่าวๆเนี่ยคงจะมีการจัดจำกัดเรื่องการโอนเงิน
อืม
เอ่อที่ว่าเป็นลักษณะของการโอนเงินออนไลน์ นะครับอันนี้น่าจะมีการจำกัดรวมทั้งเรื่องคริปโตด้วยครับ
อืม ค่ะ
เอ่อยกตัวอย่างเช่นการโอนจาก
อ๋อ
ตามแนวชายแดนนี้เป็นต้นครับเดี๋ยวเดี๋ยวคงมีรายละเอียดออกมาครับ
อืม ครับครับอ๋อ
อืม
คือประเด็นผมผมคิดว่าประเด็นที่เราต้องทำ คือผม ปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์จะแก้ได้เนี่ย มันมีหลักอยู่สามอย่างครับ
ครับ
คือเรื่องของคนไทยเรื่องของบัญชีธนาคารไทย
ค่ะ
และเรื่องสัญญาณโทรศัพท์ไทย
อืม
ทั้งสามอย่างเนี่ยถ้าเราสามารถตัดอย่างใดอย่างหนึ่งได้เนี่ยปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์มันจะหมดไปครับ
แต่ได้ยินตะกี้ได้ยินว่าคนไทยแล้วก็โทรศัพท์ไทยแล้วก็อะไรอีกอันนะฮะ
แต่มันเป็นอินเทอร์เน็ต
โทรศัพท์ไทยแล้วก็บัญชีธนาคารไทย
บัญชีธนาคารไทย
บัญชีธนาคารไทยไฟฟ้าไม่เกี่ยวใช่ไหมฮะ
ถ้าไม่มีอย่าง ไม่เกี่ยวครับถ้าไม่มีอย่างใดอย่างหนึ่งถ้าไม่มีอย่างใดอย่างหนึ่ง
<chuckles> ค่ะ
แก๊งคอลเซ็นเตอร์จะไม่สามารถ
อืม
operate ได้
อืม
อืม
อืมอืม
แต่นี่การตัดอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยธนาคารเนี่ยบัญชีธนาคารเนี่ยเป็นหัวใจอย่างหนึ่ง
ค่ะ
ครับ
แต่ถ้าเราสิ่งแรกที่เราต้องทำนะครับเนื่องจากว่าปัญหามันมันเห็น ปัญหาเนี่ยมันบัญชีม้านี่มีเป็นแสนบัญชีเลย
ครับ
ตอนนี้วิธีการที่เราคุยกันก็คือผมคิดว่าเราต้อง contain เงินให้มันได้อยู่ในประเทศก่อน
อืม
คือเงินเนี่ยต้องไม่ให้ออกจากนอกประเทศ
ครับ
ค่ะ
ต้องต้องต้องไม่ให้ออกนอกประเทศก็คือ อ่า ต้องวิธีนั้นตรงนั้นเนี่ยคือทำไงไม่ให้เงินออกนอกประเทศ
ครับ
ซึ่งในปัจจุบันเนี่ย เราก็พบว่าคนร้ายเนี่ยจะอยู่นอกประเทศหมด
อืม
อืม
จะไม่มีใครอยู่ในประเทศ
ครับ
ก็เป็นหลักอันหนึ่งที่เราจะเอามาใช้แล้วก็ในการ contain เงินผมผมคิดว่าในช่วง เดือนสองเดือนเนี้ยผมจะขับเคลื่อนเรื่องนี้ว่าทำไงให้เงินเนี่ยไม่ออกนอกประเทศไม่ว่าจะเป็นผ่านคริปโตหรือว่าผ่านบัญชีธนาคารหรือแม้กระทั่งการไปสั่ง
โอ้
ซื้อสินค้าผ่านพวกเอ่อ เขาเรียกว่าเอ่อผ่านพวก อ่า เป็นลักษณะของเงินนอกระบบครับ
ครับ
ในการโอนเงินไปมาอะไรพวกนี้เดี๋ยวเราต้องต้องบล็อกตัวนี้ให้ได้ทั้งหมด
อืมอืมอืม
แล้วพอเงินอยู่ในประเทศปั๊บเนี่ยอันนี้เราจะเริ่มง่ายแล้วครับ ในการที่จะเข้าไปแก้ไขปัญหาแต่นี่พอเงินนอกประเทศเนี่ยเราเราไม่มีอำนาจการควบคุมละ
ครับ
แต่ต้องกลับให้เรามาควบคุมอำนาจตรงนี้ให้ได้ก่อนอันนี้ก็เป็นวิธีการที่เราจะทำแล้วก็คุยกันแล้วคงเป็นมาตรการ ที่ทางธนาคารประเทศไทยค่อยๆคงจะขยับขึ้นมายกระดับขึ้นมาเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ
อืม
ครับ
แต่วิธีการเนี่ยก็ต้องพยายามไม่ให้กระทบกับคนที่ส่วนใหญ่ที่เขาทำธุรกรรมตามปกตินะครับ
อืมอันนั้นสำคัญนะฮะ
นั่นน่ะสิทีนี้เวลาเดือดร้อนเนี่ยมันจะเป็นคนที่
ครับ
ปกติทำธุรกรรมปกติมากกว่าฮะ
<laughs> ครับ
อืม
ได้ฮะ
ค่ะ
ได้ฮะถ้ารองเดี๋ยวมีโอกาสหน้าพูดคุยกันแล้วก็เรื่องของศูนย์นี่ไม่แน่ใจว่าจะเชิญทางแต่ละประเทศมาพูดคุยเพิ่มเติมหรือว่ามาอัปเดตข้อมูลกันเมื่อไหร่ไม่รู้ฮะ
ก็เดี๋ยวเรามีมีแล้วครับเดี๋ยวเราจะนัดหมายกันแล้วก็คุยลงรายละเอียดแล้วครับว่ามีประเทศไหนบ้าง
อืม
แล้วก็ท้ายที่สุดเนี่ยเป้าหมายของเราร่วมกันก็คือเราจะทลายแก๊งคอลเซ็นเตอร์เหล่านี้ออกให้หมดครับ
อืมอืมอืม
อืม
ได้ฮะเพราะว่าถ้ามีตัวเลขออกมาแล้วทำให้สังคมโลกได้เห็นว่าเฮ้ยแต่ละประเทศเนี่ยไม่ใช่แค่ไทยนะที่มีคนไทยไปทำงานแก๊งคอลเซ็นเตอร์แต่ละชาติอย่างอเมริกาอ่ะอเมริกาไม่มีอ่ะแทนซาเนียเคนยาหรือโมร็อกโกเนี่ยมีคนที่ถูกหลอกมามากมายอย่างเนี้ยก็อาจจะยกระดับให้ทั่วโลกหันมามองแล้วแก้ปัญหานี้อย่างจริงจังนะฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
ได้ครับขอบคุณนะครับวันนี้
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ท่านพลตำรวจเอกธัชชัยปิตะนีละบุตรท่านจเรตำรวจแห่งชาตินะครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ